ไม่รักแล้วเหรอ
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะ นิสิตคณะบริหารธุรกิจเพื่อสังคม สาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิรดาสมบัติ รหัสนิสิต143 ค่ะ
ดิฉันนางสาวพิชญธิดาหนูประเสริฐรหัสนิสิต136 ค่ะ
ผมนายวุฒิพัฒน์ชัยศรีรหัสนิสิต151 ครับ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็จะมาสาธิตวิธีการช่วยเหลือผู้ป่วยทั้ง 3 รูปแบบนะคะ นั่นก็คือการช่วยเหลือแบบ 1 คนนะคะ แล้วก็การช่วยเหลือแบบ 2 คน และการช่วยเหลือแบบใช้อุปกรณ์ค่ะ จะไปชมกันเลย
ครับท่าที่หนึ่งนะครับเป็นสำหรับผู้ป่วยที่รู้สึกตัวดีนะครับ หรือว่าขาหรือแขนข้างใดข้างหนึ่งเจ็บนะครับ โดยการที่เราจะเอามือนะครับมาโอบที่เรานะครับ แล้วก็มือซ้ายของผู้ช่วยเหลือเนี่ยจะโอบตรงเอวนะครับ เพื่อพยุงตัวผู้บาดเจ็บครับ
อันนี้จะเป็นการพยุงเดินนะคะสำหรับผู้ป่วยที่ตัวใหญ่แล้วก็ไม่ได้มีบาดแผลหรือว่าเจ็บหนักนะคะ
ค่ะสำหรับวิธีนี้นะคะก็คือวิธีช่วยเหลือผู้ป่วยโดยใช้อุปกรณ์นะคะสำหรับผู้ป่วยที่บาดเจ็บหนักไม่รู้สึกตัวหรือว่าไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ